คุณคิดว่าชีวิตโสเภณีที่อินเดียนั้นเป็นอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้หมูสปอยหนังจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของโสเภณีที่อยู่อินเดีย ซึ่งตอนนี้นั้นกำลังเป็นที่นิยมชมชอบของประเทศไทยอย่างมาก ชื่อเรื่องก็คือคังคูไบ จะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ เรื่องนี้ภาพเริ่มต้นตั้งแต่มีสาวคนหนึ่งที่ถูกจับมาขายให้เป็นโสเภณีนั้นกำลังถูกบังคับให้มาขายบริการตามพี่ๆของ กลุ่มคนที่อยู่ที่นี่ ซึ่งเธอนั้นเองก็ไม่ยอมที่จะขายบริการให้กับชายใด เรื่องมันกลับไปถึงหูของเจ้านายใหญ่ที่ควบคุมแหล่งโสเภณีนี้จึงไปขอตัวช่วยกับคังคูไบ ภาพตัดมาที่รถเบนท์ลีย์ของคังคูไบนั้นมา สภาพของคังคูไบนั้นดูแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน เธอนั้นพกเหล้าแล้วก็นั่งอยู่ในรถเบนลี่ซึ่งมีราคาแพงมาก ในระหว่างที่เธอเดินออกมานั้น ไม่ว่าใครที่เจอเธอก็จะทำความเคารพขอคารวะกันตลอดทาง และแล้วเธอก็มาถึงที่ที่หมาย เธอเข้าไปพูดคุยกับเด็กที่ถูกบังคับให้ขายบริการ เธอถูกซ้อมอย่างหนัก เพราะดันไปทำร้ายลูกค้าที่ให้บริการอยู่ คังคูไบเอาน้ำให้กับเธอ เธอก็ยกขึ้นกิน ในระหว่างนั้นคังคูไบก็พยายามโน้มน้าว ให้สาวคนนี้เข้าใจว่าการมาอยู่ที่นี่นั้นมันไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว เธอก็เล่าไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตของเธอ ในสมัยก่อนนั้น เธอก็เป็นลูกสาวของทนายคนหนึ่ง ซึ่งมีชีวิตที่ดี แต่เธอดันถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอก ซึ่งเป็นผู้ชายคนรักของเธอ เธอขโมยข้าวของทรัพย์สินของพ่อแม่ออกมา พร้อมกับผู้ชายคนนี้ เพื่อที่ว่าจะไปตั้งหลักปักฐาน อยากจะไปเป็นนักแสดง เป็นดาราของประเทศอินเดีย ในระหว่างทาง ผู้ชายนั้นก็พยายามจะขอให้เธอนั้นเอาทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อเธอมาให้กับเขา เพราะเขาจำเป็นจะต้องเอาไปใช้เพื่อเปิดทางให้กับเธอ ภาพตัดมาตอนที่เธอมาถึงบริเวณสถานที่ที่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าจะให้เธอมาพักอยู่ที่นี่ก่อน ซึ่งก็เป็นป้าของผู้ชายคนนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ป้าคนนี้กลับกลายเป็นเจ้าแม่ของซ่องให้บริการลูกค้าแห่งหนึ่ง เธอนั้นถูกขังเป็นเวลานาน จนสุดท้ายนั้นไม่สามารถทนเอาไว้ได้ เธอจึงตัดสินใจที่ยอมจำนนเพื่อที่จะยอมขายบริการ ในตอนนั้นเธอรู้สึกว่าโลกของเธอนั้นได้จบลงไปแล้ว เธอนั้นหมดหวังกับสิ่งที่อยู่รอบข้างของเธอ จนสุดท้ายแล้ว เธอก็ตัดสินใจที่จะรับทำงาน โดยไม่มีข้อแม้ ภาพตัดมาในช่วงของกลางคืนวันถัดไป เธอพยายามแต่งหน้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นโสเภณีขายบริการอยู่ที่นี่ทั้งหมด เธอพยายามแต่งหน้าให้ดูขาว ให้ดูแปลก จะได้ไม่มีคนสนใจเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอกลายเป็นจุดเด่น และนี่ก็เป็นท่าที่เพื่อนๆของเธอนั้นพยายามเซตให้เธอยืนและทำท่าเรียกแขก ซึ่งก็ปรากฏว่าท่าเรียกแขกของเธอนั้นก็ทำได้ผลจริงๆ ภาพตัดมาในช่วงหลังจากที่จบไป เธอนั้นแต่ก่อนเธอชื่อคงคา แต่เธอบอกว่าเธอจะเปลี่ยนเป็นชื่อคังคุแทน เพราะว่าโลกอดีตของเธอนั้นมันได้ดับสูญไปเสียแล้ว ปัจจุบันนี้เธอจะต้องแข็งแกร่ง แล้วก็ตามล่าผู้ชายคนที่เธอรักคนนั้นให้ได้ เพื่อที่ว่าจะได้แก้แค้นกับสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นได้ทำกับเธอไป ในช่วงเวลานั้น เธอเป็นที่นิยมชมชอบของบรรดาผู้ชายที่อยู่ในเมืองแห่งนี้อย่างมาก เลยทำให้เวลาเธอเดินไปไหนนั้น ก็มักจะเจอผู้ชายที่เป็นลูกค้าของเธอ ชักชวนเธอไปขายบริการ ซึ่งในวันนั้นเธอเองไม่พร้อม เธอได้พาเพื่อนๆไปดูหนัง ภาพตัดมาในช่วงของตอนกลางคืนหลังจากที่กลับมาจากโรงหนังแล้ว เพื่อนของเธอคนหนึ่งขอให้เธอนั้นช่วยเขียนจดหมายส่งกลับไปถึงที่บ้าน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็เหมือนกับว่าโดนหลอกมากันทั้งนั้นเลย ในตอนกลางคืนช่วงที่คังคุกำลังนอนอยู่ แม่เล้าคนนั้นก็มาพาเธอไป บอกว่ามีลูกค้าพิเศษมาให้ราคางามด้วย ซึ่งต้องขอบอกเลยว่า ภาพนี้เป็นจุดเปลี่ยนของคังคุอย่างมาก เนื่องจากว่าลูกค้าที่มาซื้อบริการรอบนี้ เป็นนักเลงและทำร้ายร่างกายคังคุจนยับเยิน ภาพตัดมาตอนที่อยู่โรงพยาบาล สีหน้าคังคุมีความโกรธแค้นมาก และก็เสียใจอย่างมาก ที่ทำไมไม่มีใครช่วยเธอได้เลย เพื่อนของเธอนั้นไปสืบมาว่า ไอ้ชายคนนั้นมันเป็นลูกน้องของฮาลิม ซึ่งเป็นมาเฟียใหญ่ของอินเดีย หลังจากคังคุออกมาก็ไปหาฮาลิม ซึ่งฮาลิมนั้นมีจุดแข็งอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อะไรก็ตามต้องแฟร์สำหรับทุกฝ่าย คังคุจึงใช้โอกาสนี้ในการเจรจาต่อรองกับฮาลิม ว่าคังคุนั้นมาทำงานตามปกติ หาเงินด้วยตัวเอง ไม่ได้ต้องการให้ใครเดือดร้อน แต่กลับกลายเป็นว่าลูกน้องของฮาลิมนั้นทำให้คังคุต้องลำบาก ฮาลิมจึงบอกว่าจะเอาเงินให้ คังคุไม่ยอม คังคุบอกว่าต้องการจะกำจัดไอ้ชายคนนั้นให้พ้นฮาลิมนับถือใจของคังคุ จึงยกให้คังคุนั้นเป็นน้องสาว หลังจากนั้นข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่ว ว่าคังคุนั้นเป็นน้องสาวของฮาริมมาเฟียใหญ่ทำให้เจ้าของซ่องนั้นมีความรู้สึกยำเกรงทำอะไรก็ต้องกังวล กลัวว่าคังคุจะไม่พอใจ และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ไอ้ลูกน้องตัวแสบของฮาริมนั้นจะมาซื้อบริการกับคังคุอีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อฮาริมได้เดินทางมา และจัดการกับลูกน้องของฮาริมทิ้ง โดยที่ทุกคนได้มุงดูกันถึงความโหดเหี้ยมของฮาริม เลยทำให้ทุกคนรู้สึกยำเกรง นี่คือสภาพของลูกน้องฮาริม ก่อนที่ฮาริมจะขึ้นรถไป คังคุเดินเข้ามา พร้อมกับกระทืบซ้ำ กับลูกน้องของฮาริมอีกครั้งหนึ่ง ภาพตัดมาในตอนกลางคืน เมื่อเจ้าของซ่องมีอาการป่วย และก็ได้ขอยามากิน และก็ได้คุยกับลูกค้าคนแรกของคังคุ ว่าไม่น่าไปให้ท้ายคังคุเสียเลย ตอนนี้ฉันเหมือนกำลังจะตาย เช้าวันถัดมา ทุกคนได้เดินไปเรียกคังคุ ให้เข้ามาดู ซึ่งเจ้าของซ่องนั้นก็ได้เสียชีวิต ในมือยังกำเงินอยู่ คังคุไม่รอช้า เดินเข้าไปหยิบกุญแจที่คังคุเอามาตอนแรก เมื่อตำรวจรู้ข่าวเข้าก็รีบเดินเข้ามาเพื่อที่จะมาฉกฉวยเอาส่วยกลับไป คังคุนั้นก็ได้ปลอมตัวเป็นใบคนใหม่ พร้อมกับพูดลอยๆว่าพี่ลิมเมื่อไหร่จะมานะ ตำรวจนั้นหนีเตลิดเปิดเปิงไปหมด ในช่วงเย็นคังคุนั้นเตรียมตัวที่จะไปรับงานต่อ แต่เพื่อนๆนั้นก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้คังคุไม่ต้องมาให้บริการแล้ว คังคุนั้นมาเป็นคังคุไบเลยดีกว่า คอยดูแลพวกเรา เพราะพวกเรานั้นรู้สึกดีกับคังคุไบอย่างมาก คังคุได้ยินนั้นก็รู้สึกซาบซึ้ง ภาพตัดมาที่เด็ก สาวที่โดนบังคับให้มาขายบริการ คุยกับคังคุไบ คังคุไบก็เลยถามว่ามียา2เม็ดให้เจ้าเลือก ซึ่งสุดท้ายแล้ว สาวคนนั้นยอมตายเพื่อที่จะอยู่ตรงนี้ คังคุนั้นยังตัดสินใจพาสาวคนนั้นกลับ ทำให้เจ้าของแห่งนี้ไม่พึงพอใจอย่างมาก พร้อมกระดาษเสียด่าทอ ระหว่างที่คังคุไบเดินกลับ คังคุไบก็พาเด็กคนนั้นกลับไปด้วย พร้อมกับบอกว่าช่วยเอาร่มฉันกลับมาด้วย ระหว่างทางนั้นคังคุก็เดินทางกลับบ้านด้วยเบลลี่พร้อมกับสาวคนนั้น ภาพตัดมาในตอนนี้ คังคุไบนั้นกำลังที่จะเริ่มรณรงค์หาเสียง เพื่อที่จะประกาศตัวเองเป็นผู้นำของชุมชนย่านนี้ ในระหว่างนั้นเองที่มีการตัดเสื้อ คังคุไบก็ได้ไปพบกับชายหนุ่มรูปงาม ซึ่งมีอายุน้อยกว่ามาก เข้ามาตัดเสื้อเข้ามาวัดตัวทำให้ทั้งสองคนนั้นถูกชะตากันอย่างบอกไม่ถูก ในระหว่างช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาทั้งคู่ พยายามเกี่ยวพาราสีกันโดยใช้ไพ่ที่คังคุไบถนัดนั้นเป็นสื่อในการเกี่ยวพาราสี ทั้งสองคนนั้นเล่นไพ่กันจนสุดท้ายคังคุไบก็ชนะ กลายเป็นว่าผู้ชายไม่สามารถขึ้นมาได้ แต่สุดท้ายแล้วชายหนุ่มคนนี้ก็แอบขึ้นมาอยู่ดี ทั้งสองคนก็ได้คุยกันถูกชะตากัน เวลาไปไหนก็ไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆครั้ง มีความสุขด้วยกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในเช้าวันรุ่งขึ้น คังคุไบก็ได้รับรายงานจากลูกน้องคนสนิททั้งสองคนว่าลาเซียไบกำลังจะบุกมาเพื่อรณรงค์หาเสียงเหมือนกัน ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หาเสียงของทั้งคู่ เพื่อที่จะแย่งกันเป็นผู้นำของแคว้นชุมชนนี้ ไบรู้สึกกังวลอย่างมากจึงตัดสินใจไปหาลาฮิม เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ โดยที่นำอาหารไปให้กับลาฮิม เพื่อที่จะได้มีอารมณ์ดี ฮิมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดต้องการอะไรก็ฝากลูกน้องมาบอกได้นะ ไม่ต้องมาถึงกับที่หรอก คังคุไบจึงตัดสินใจพูดว่าต้องมาด้วยตัวเอง พร้อมกับขอให้นำเหล้าของลาฮิมนั้นไปขายในซ่องด้วย ซึ่งลาฮิมนั้นมองว่ามันไม่สมควร แต่คังคุไบบอกว่ามีความจำเป็น ลาฮิมก็เลยอนุญาต เช้าวันถัดมา หนุ่มชายรูปงามคนเดิมก็มาหาคังคุไบ ในช่วงเย็นคังคุไบนั้นก็ไปรับ หนุ่มรูปงามที่บริเวณหน้าทำงาน โดยขึ้นเบนลี่ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นรถที่ลาฮิมให้คังคุไบเป็นของขวัญ ในตอนนั้นชายหนุ่มรูปงามก็รู้สึกประทับใจมาก พร้อมกับคุยกับคังคุไบ คังคุไบถามว่าทำไมถึงชอบฉัน ฉันเป็นโสเภณีนะ เธอจะมาชอบฉันทำไม ชายหนุ่มรูปงามไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ก็ได้แต่บอกว่าเพราะว่ามันรักจริงๆ คังคุไบมีแผนอยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างไร เช้าวันถัดมาในระหว่างที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการสนทนากันอยู่ อยู่ๆก็มีตำรวจบุกเข้ามา คังคุไบก็ทำเป็นไม่สนใจ ตำรวจนั้นบุกเข้ามาค้นเพื่อที่จะหาสุรา เพราะกฎของอินเดียนั้นห้ามขายสุราในซ่อง และนอกเวลาทำการ คังคุไบจึงเรียกตำรวจมาคุย พร้อมกระด่าทอ และก็บอกว่าไม่มีทางที่จะได้ของกลางไปหรอก ในช่วงเย็นระหว่างที่กินข้าวกัน ลาเซียไบก็บุกมาถึงถิ่น พร้อมกับคุยกับคังคุไบว่า อย่าคิดมาซ่าแถวนี้ ฉันเป็นผู้ปกครองเก่า และก็จะยังเป็นผู้ปกครองคนต่อไป ทำให้คังคุไบนั้นรู้สึกโมโหมาก เพราะมันมาบุกถึงที่ ซึ่งในคืนถัดไปนั้นจะมีงานขึ้นเวทีของลาเซียไบ คังคุไบจึงวางแผนให้เอาหนังกลางแปลงมาฉายอยู่ที่ถนนหน้าซ่องโสเภณีของคังคุไบ และในคืนนั้นก็ประสบความสำเร็จทุกคนมาดูกันหมด ทำให้ไม่มีใครไปเวทีของลาเซียไบ คังคุไบ จึงดัดหลังด้วยการเดินทางไปที่นั่นเพียงคนเดียว พร้อมกับพูดว่าฉันมาฟังตามที่แกนัดแล้ว เอาสิ เริ่มคุยเลย สนทนาเลยสิ ดูแล้วคนก็เยอะอยู่นะ มีฉันตั้งคนหนึ่ง ในตอนนั้นทำให้ลาเซียไบรู้สึกโมโหอย่างมาก เพราะว่าเป็นแผนของคังคุไบ ในตอนนั้นทั้งสองคนเขม่นหน้ากันมากและการแข่งขันก็ยิ่งสูงขึ้น เช้าวันถัดมาคังคุไบได้รับแจ้งจากเพื่อนว่าลูกของเธอนั้นติดยาทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนั้นคังคุไบรู้สึกกังวลและก็เป็นห่วงเด็กคนนี้อย่างมาก จึงตัดสินใจ ทำตามแผนเดินทางไปหาพ่อแม่ของชายหนุ่มคนนี้เพื่อที่จะขอชายหนุ่มไปเป็นเขยให้กับลูกของเพื่อนที่กำลังติดยาอยู่เพื่อต้องการให้ลูกของเพื่อนนั้นหลุดพ้นจากวงการโสเภณี ในตอนนั้นชายหนุ่มรู้สึกเสียใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเธอต้องการแต่งงานกับคังคุไบมากกว่าพ่อแม่ของชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกันคังคุไบจึงสอนกับชายหนุ่มว่า ไม่มีครอบครัวไหนหรอกที่อยากรับโสเภณีเข้าไปเป็นสะใภ้ของบ้าน เจ้าจงจำไว้ให้ดี และภาพก็ตัดไปในงานมงคลสมรสของชายหนุ่มกับลูกของเพื่อนคังคุไบในตอนนั้นแม่ของเจ้าสาวก็ถามคังคุไบว่าทำแบบนี้ไม่เสียใจหรอคังคุไบก็บอกว่าเสียใจจนแทบจะระเบิดตายเลยก็ว่าได้ ในงานมงคลสมรสนั้นก็จบลงช่วงเช้าเป็นวันประกาศผล คังคุไบก็ได้รับข้อมูลมาว่า วันนี้ผลประกาศการคัดเลือกเลือกตั้งออกมาแล้วว่าคังคุไบเป็นฝ่ายชนะ คังคุไบจึงเดินทางไปที่ศาลากลางซึ่งเป็นร้านอาหาร แล้วก็ประกาศกับทุกคนว่าทุกคนจะต้องมีเสรีภาพโสเภณีต้องมีเสรีภาพในการค้าขายจะไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไป ในตอนนั้นหลังจากที่เป็นผู้นำ การจ่ายส่วยก็ยังคงมีอยู่ดังเดิมตำรวจยังคงมาเอาส่วยไปเรื่อยๆคังคุไบก็ต้องบริหารงานให้หนักมากขึ้นเพื่อที่จะปกครองให้ได้ดีที่สุด ในตอนนั้นกลับมีข่าวเพิ่มเติมขึ้นมา ว่าอยู่ๆจะมีข่าวการประท้วงจากบาทหลวงที่เปิดโรงเรียนอยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นเพราะบาทหลวงมองว่าโสเภณีไม่ควรอยู่ใกล้กับสถานศึกษา ในเช้าวันถัดมาคังคุไบจึงตัดสินใจ ที่จะขอนัดประชุมไม่ทันนัดประชุมลาฮิมนั้นก็เรียกให้ไปคุยพร้อมกับบอกว่าสองคนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการที่โสเภณีนั้นไปตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนคังคุไบนั้นฉลาดมากพร้อมกับบอกว่าโรงเรียนเพิ่งมาตั้งไม่นานแต่โสเภณีตั้งมานานแล้วทำไมถึงกลายเป็นซ่องที่จะต้องย้ายไป ลาฮิมได้ยินแบบนั้นจึงรู้สึกโมโหมากจึงจัดการทนายของบาทหลวงพร้อมกับทำหน้าเข้มบอกว่าถ้ายังมาให้เห็นอีกระวังจะไม่ได้กลับไป ในช่วงเช้าวันถัดมานั้นมีการเดินประท้วง เพราะว่าไม่ต้องการให้ซ่องนั้นอยู่บริเวณนี้ใบรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้จึงเดินทางมาที่โรงเรียน ในระหว่างที่เดินทางมาโรงเรียนนั้น ก็พบว่ามีนักข่าวคนหนึ่งกำลังสัมภาษณ์กับทางบาทหลวงที่เป็นผอ.ของโรงเรียนอยู่ คังคุไบนั้นก็เลยพูดแทรกออกมา พร้อมกับคุยกับบาทหลวง ถึงว่าจะเอาลูกมาเรียน เด็กๆทุกคนควรจะมีโอกาสได้เรียน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกของโสเภณีก็ตาม นักข่าวได้ฟังแบบนั้นรู้สึกประทับใจในคังคุไบมาก คังคุไบจึงบอกว่าถ้ามีเวลาก็แวะไปหา ซึ่งหลังจากนั้นนักข่าวก็แวะเข้าไปหา และก็คุยเรื่องต่างๆนานา พร้อมกับจะขอสัมภาษณ์ คังคุไบก็ให้สัมภาษณ์ แต่ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อยู่นั้น ปรากฏว่าเด็กๆนั้นร้องไห้มา แล้วก็เดินกลับมาหาคังคุไบ เพราะบาทหลวงนั้นไม่ยอมให้ลูกสาวๆของคังคุไบนั้นเข้าเรียน คังคุไบจึงใช้โอกาสนี้ให้นักข่าวนั้นถ่ายรูปนี้ลงนิตยสารเพื่อตีแผ่ว่าความเท่าเทียมของมนุษย์มันไม่เท่ากัน ภาพตัดมาที่เพื่อนของคังคุไบที่เพิ่งคลอดลูกไป หลังจากคลอดลูกตกเลือดมากจนใกล้จะเสียชีวิตแล้ว คังคุไบร้องไห้อย่างหนัก ในวันนั้นซ่องถูกปิด คังคุไบเพื่อนๆทั้งหมดนั้น วันนี้หยุดทำการพร้อมว่าอยู่เป็นเพื่อนของเพื่อนสาวที่กำลังจะเสียชีวิต คังคุไบเน้นย้ำว่าให้ผูกมัดให้แน่นๆก่อนเอาไปลงแม่น้ำคงคา เช้าวันถัดมา มีนิตยสารออกมาซึ่งก็เป็นรูปของคังคุไบ แล้วก็เด็กๆที่ถูกให้สัมภาษณ์ไปตอนนั้น นักข่าวเดินมาพร้อมกับบอกว่าคังคุไบนั้นได้รับเชิญให้ไปพูดในงาน ซึ่งเป็นงานใหญ่เป็นการสัมมนาเสวนาของผู้มีอำนาจระดับกลางๆ แล้วก็เป็นผู้นำของแคว้น ซึ่งคังคุไบนั้นก็ยินดีที่จะไปคุย คังคุไบนั้นทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วค่อนข้างประหม่ามากๆ สุดท้ายแล้วก็ไปจนถึงที่พร้อมกับไปนั่งคอยให้สัมภาษณ์ ซึ่งก็จะมีบาทหลวงและก็ผู้นำต่างๆกำลังให้สัมภาษณ์อยู่พร้อมกับโจมตีโสเภณีทั้งหมด คังคุไบได้โอกาสจึงเข้ามาแล้วก็นั่งพูดตรงกลางเวที พูดว่าคนทุกคนก็มีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นโสเภณี เป็นนักบวช เป็นนักธุรกิจ เป็นนักก่อสร้าง ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน เราทุกคนทำงานล้วนเพื่อแลกกับค่าแรง ทำไมทุกคนถึงจะต้องมาดูถูกโสเภณีด้วย ในตอนนั้นทุกคนรู้สึกประทับใจอย่างมาก พร้อมกับตบมือให้กับคังคุไบ ในตอนนั้นกระแสของคังคุไบเริ่มมาแรง เริ่มกระเพื่อม ส่งผลต่ออาณาเขตบริเวณกว้างขึ้นเรื่อยๆ แต่ในมุมของการฟ้องร้องนั้นก็ยังมีอยู่ ที่โรงเรียนฟ้องร้องคังคุไบ คังคุไบจึงตัดสินใจให้นักข่าวช่วยติดต่อผู้นำของประเทศ โดยที่ผ่านคนกลาง ซึ่งคนกลางนี้ก็เป็นสสของเขต ซึ่งก็มีความต้องการที่จะให้คังคุไบช่วยสนับสนุน คังคุไบนั้นได้รับเลือกให้เข้าไปคุยกับ นายกรัฐมนตรีของอินเดียในตอนนั้นเดินทางโดยรถไฟ และแล้วก็มาถึงคังคุไบได้มีโอกาสคุยกับนายกรัฐมนตรีของประเทศ ซึ่งในตอนนั้นนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับ และก็คุย ด้วยความสุจริตใจ แต่ก็ยังคงมีการแบ่งชนชั้นวรรณะทำให้คังคุไบรู้ว่า ทุกคนนั้นยังมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอยู่ คังคุไบจึงใช้คำพูดโน้มน้าวให้นายกรัฐมนตรีเห็นชอบกับคังคุไบ ซึ่งก็ได้ดอกไม้จากนายกรัฐมนตรีทำให้รู้ได้เลยว่าการมาของคังคุไบนั้นประสบผลสำเร็จแน่ๆ และไม่นานข่าวก็ออกมาจริงๆ ทำให้ในแคว้นของที่คังคุไบอยู่นั้น สามารถมี การค้าประเวณีได้อย่างสุจริตและไม่ผิดกฎหมาย ทุกคนนั้นดีใจอย่างมากในบริเวณนั้น พร้อมกับตบมือให้กับผู้นำอย่างคังคุไบ และเรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อเลย ปกติแล้วเวลาเราดูหนังอินเดียนั้น จะเป็นเต้นเต้นลำลำไปเรื่อยๆ ดูแล้วก็ช่างน่าเบื่อเสียจริง แต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ดีมากๆครับ